คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เราจะได้มาพบใคร เชื่อแน่ไซร้วาสนานั้นมาถึงบุญมันนำ ถึงวาระจึงบรรจบผ่านพบกัน
วันนี้เราเจ้าพระยาสิริสุขนาคราช อดีตพันภพหมื่นกร เจ้าผู้ครองนคร
หากบังเอิญ
กษัตริย์
ว่าตัวท่าน
ร้อยพัน
หลุดเข้ามา หลงเปิดชมวิดีโอในคลิปนี้ ดูกันแล้วมันไม่ใช่ขุ่นเคืองใจ ขออภัยให้มองข้ามผ่านเลยไป อย่าตีโพยโวยวายไปเลยท่าน เพราะทุกสิ่งล้วนแล้วแต่อนิจจัง คิดเสียว่าเรื่องสมมุติ
ก็ขอ
การแสดง
อานิสงส์ผลบุญในการ
ปิดฉากลงทุกๆอย่างจบกันไป
ปล่อยสัตว์และปลาขาดเหล่านี้ขอมอบความสุขขอมอบ ความดีนี้ให้กับ องค์ปู่พ่อปู่มุจลิน
เพียงแค่นี้ก็ลำบากฤทัยยิ่ง ไม่อยากให้มองกันว่าพางมงาย แต่อยากให้ท่านได้ชมบุญปัญญา
แล้วอย่าลืมบำเพ็ญทาน
พิจารณาให้ถ่องแท้เป็นเช่นไร
สร้างกุศล สร้างบารมี ทำสิ่งดีๆ
ดูให้จบก่อนตีตีนไม่ดีหรือ
เพื่อที่จะไม่ต้องกลับมา เป็นสัตว์
เพื่อได้เจอแสงสว่างทางสดใส
หรือให้เขาจองจำอีก
ร่วมทางฝันเดินเคียงบ่าไปด้วยกัน สู่สายทานพระนิพพานนิรันดร ก็ไม่อยากให้ใครเขาเข้าใจผิด คิดว่าเราทำอย่างรู้ดูตัวตน อวดอุตริแผลงวิปริตสวนกระแส ขอยืนยันว่าทุกสิ่งเราพบจริง นึกเสียว่าเราพาท่านฟังดนตรี เป็นเรื่องยากลำบากแท้ที่บอกกล่าว ตัวเรานี้ครุ่นคิดหนักปักในทรวง คนรักมากคนเกลียดมีคละกันไป คงยากที่ให้ถูกใจทุกผู้คน อย่าเพิ่งกล่าวตำหนิด่าว่าใครเขา ถ้าตัวเรายังไม่พบประสบเจอ ไม่เกิดขึ้นกับตัวใครไหนจะรู้ ในบางสิ่งต้องประสบจึงพบเจอ ถ้าตัวเราเป็นตัวเขายากบรรยาย ทางชีวิตเขาเราเจอไม่เหมือนกัน ประสบการณ์จึงแตกต่างอย่างสิ้นเชิง คิดนานไปใจไม่ดีมีส่วนเซ ตัดสินใจลงภาพให้ได้ดูกัน
และก็เทวดาที่คุ้มครองปกปักรักษาดูแลเจ้า
ชอบหรือเกลียด นั้นก็คง ยากทัดทาน
จุลมาเทวี
ขอเพียงแค่ได้บอกกล่าวความในใจ
วิมลสิริบริบูรณ์
มีผู้รู้ท่านทรงศีลพร่ำเตือนบอกว่าเวียนว่ายเกิดตายวนมีอยู่จริง นับภพชาติแสนยาวนานเกินอ้างอิงเพราะทุกสิ่งล้วนเป็นจริงที่กล่าวมาอยู่ที่ว่าเราเขาท่านใครเจอเจอ รู้แต่ใจมิอาจเผยเอ่ยวาจา ขอมุ่งหน้าสร้างความดีนี้ต่อไป จวบจนวันสิ้นภพจบชาติกัน วันเวลาหมุนวนเวียนเปลี่ยนวิถี อาจจะมีที่พลั้งเผลอทำผิดหวังตัวเรานี้ขอรับผิดไม่บิดเบือนพนมกราบอโหสิขออภัยความในใจขอสักคราได้พูดไป
ให้กับผู้คนได้มาเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลว่าสวรรค์นรกมีจริง
จิตเรานี้มีสัมผัสรับรู้ได้ ชาติภพนั้นมีเวียนว่ายแล้วตายวนถึงเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวน้อยนิด ยังมีจิตระลึกถึงคุณความดี สรรพสัตว์ล้วนมีกรรมถิ่นแดนเกิด ได้เป็นคนแสนประเสริฐเป็นนักหนา สร้างบารมีก่อกุศล ผลบุญเติมเป็นทุนเพิ่มตามติดเราทุกชาติไป พ่อปลดปล่อยให้ลูกๆได้พ้นทุกข์ หมดเคราะห์กรรมพ้นเศร้าโศกสุขนิรันดร์ มันบำเพ็ญเพียรภาวนาห้ามละเลย อย่าเฉยเมยหลุดคำสาปเขาจองจำ ตัวเรานี้ช่างโชคดีเป็นนักหนา ได้ท่านพ่อลงมาโปรดชี้แนะทางเมื่อบุญถึงกุศลเปี่ยมบารมีตามจึงรู้แจ้งว่าภพชาตินั้นมีจริง พร่ำกำชับรู้แต่ตัวอย่าอวดใคร ไปแห่งไหนให้เพ่งจิตเปล่งวาจา
เราทำงานมาหลายสิบปี
เจ้าพระยาสิริสุข
ผูกใจชีวิต
นาคราชราชา
ทั้งชีวิตมาทำงานด้าน
เส้นทางเปิดยาตราชัย
นี้ก็ขอให้
สง่างาม
เราเจ้าพระยาสิริสุขะนาคราชหรือพ่อของพวกเจ้าทั้งหลายตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จ
อย่าอาลัย
ในการพระราชฐาน
อาวรณ์เลยนะเจ้า
ในการที่จะสร้างอาณาจักรนาคา
ถึงคราจากจำต้องลากันแล้วหนา เล่นทำดีหมั่นสร้างบุญคูณกุศล บนสายทานแห่งพระนิพพานแดนพบกัน เมื่อเจ้าตามค้นหาพ่อร้อยภพชาติสู่อ้อมกอดพ่อมั่นคงอุ่นเสมอ สองแขนพ่อกอดลูกมั่นปลอดภัยพอ ต่อแต่นี้พ่อจะอยู่จนจากไป บุญที่เคยร่วมกุศลหมั่นสารก่อ วาสนาดีมีวาระงามเหมาะสม จึงจะได้ผ่านบรรจบมาพบเจอ เวียนว่ายวนอีกกี่ภพจบกี่กันกว่าบรรลุต้องตะกายไปแสนนาน ถ้าเมื่อก่อนตอนเยาว์วัยเราคิดว่าการเกิดมาตายไปแล้วก็จบกัน แต่ความจริงมันหาเป็นเช่นนั้นไม่ เราโชคดีรู้ที่มาแต่หนหลัง เหตุบ่มบุญพูนกุศลหนุนมาทัน ไม่ประมาทเวลาเหลือเพียรความดี รู้ภพชาติที่จากมาแต่หนหลัง เหรียญสองด้านได้ทั้งดีมีทั้งเสีย
น้ำท่วมตัวแล้วยังไม่ไปอีกอะไรอาวรณ์อีกแล้ว
อันด้านเสีย นั้นพาตนมัวหมองไหม
ไป
อีกด้านดีเตือนสติทุกวันคืน
ไปสิลูก ไปซะนะ
อย่ากลับมาสู่เวียนว่าย
นะลูกนะไปเถอะ แล้วก็ถ้าเจ้ารักพ่อจริงก็ไป
แล้วตายวน มันทำดีเพื่อหลุดพ้น
ไปสู่ที่ ที่ชอบชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมตามพ่อไป
สู่นิพพาน
บนสวงสวรรค์ นะพ่อรอเจ้าอยู่ที่นั่นพ่อจะสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้พวกเจ้า ได้ รับผลบุญนั้น
ถามพวกเจ้าเบื่อหรือยังที่ตามหา ทุกภพชาติถูกทดสอบเหนื่อยใจล้าตามทุกชาติคำสัตย์มั่นขอรับใช้ เจ้าจากไปรอเรากลับที่ปลายทางวันสุดท้ายเรานำไปแต่ความดี ได้พบกันนั้นเป็นเพราะวาสนา จากกันไปหลีกไม่พ้นโชคชะตา หมดสัญญากลับมีต่อจำจากลา
ขอน้อมกราบขอบพระคุณแด่ท่านพ่อที่ยิ่งใหญ่มากด้วยบุญบารมีที่ล้นเหลือ พระคุณแม่ที่เปี่ยมไปด้วยความใจดีมีเมตตาอันสูงส่งช่วยอุ้มบุญให้ลูกได้ลงมาเกิดในภพชาติปัจจุบัน ขออานิสงส์ผลบุญที่ลูกสร้างในทุกภพชาติขอมอบถวายแด่ท่านมีพระคุณทั้งสองรวมทั้งญาติสนิทมิตรสหายและกัลยาณมิตรทั้งท่านผู้ชมทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ อยู่อย่างพญาอินทรีสมศักดิ์ศรีเจ้าแห่งอาณาจักรนาคาเกรียงไกรดังเจ้าพญาสิริสุขะนาคราชราชา